สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อะไรเนี่ย ผสมพันธุ์สุนัขมาวันที่8อีกแล้ว โน่นตกปลา เอามาจริงด้วยนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตื่นทอง ล่าหัว กิจกรรมมี7วันเนาะ เสบียงแล้วก็บราโว คลิปนี้น่าจะ ทุลักทุเลหน่อยนะ เดี๋ยวนะ ขาดเหลืออะไรเนี่ย เอาอาก้าไป1แล้วกันเนาะ แล้วก็ไอชุดแบบนี้ ชุดที่ใกล้จะพังแล้วเนี่ย พอไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าปืน เขาปรับมาค่อนข้างแย่นะ เอาไปประมาณนี้ จัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยเนาะ แล้วก็คริสติน่าเหมือนเดิม โอเคครับ ไปเจอกันที่งานล่าหัวเนาะ อ่ะโอเคครับ ก็ค่อนข้างที่จะตรงตามที่ผมคิดเอาไว้นะ อยู่ตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะไปที่ตกปลาก่อน ไปรีเวลาตกปลาไว้ โอเคครับ มาถึงแล้วนะ เอาใจผู้ชมมองดูรอบๆนะครับ ลูกศรชี้ไปทางขวา อันนี้อะไร เอาหน้าใหม่นี่หวังว่าจะไม่ต้องลากศพคุณออกไปจากที่นี่นะ ไปเตรียมพร้อมต่อสู้สิ อะไรนะ รับบูธด้วยเบียร์ ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ไว้ชนะแล้วมาเจอกันที่นี่ อันนี้ไหมอ๋อวิลเลียมมาอยู่นี่เหรอ ให้ฉันเลี้ยงเบียร์หน่อยไหม รสชาติดีนะ แถมช่วยการต่อสู้ด้วย สำหรับฉันที่นี่ยังน่ากลัวไม่เท่าไหร่ เท่าที่โรงงาน มีเชื่อมโยงจริงนะ ถ้าผู้รอดชีวิตสังเกตดูดีๆ ที่ชั้นใต้ดินอ่ะ มันจะมีโซ่ล็อกอยู่ อันนี้อะไร กด อ๋อ คุณสร้างความเสียหายเพิ่ม 30% และศัตรูสร้างความเสียหายลดลง 30% ส่งผลจนกว่าจะชนะครั้งแรกเนาะ อันนี้อะไร dealer โอ้โห ซื้อด้วยนะจ๊ะ มาให้ซื้อนะครับผม น่าจะต้อง boost เนาะ เตรียมอะไรดี เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าสู้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อสู้ในสังเวียนล่าหัว ตัวอะไรอะเนี่ย คู่ต่อสู้ของคุณรอคอยต่อสู้อยู่ที่นี่ พร้อมจะถูกจัดการหรือยัง ออโต้ได้ไหมล่ะ อ๋อ มันมี ง่าย จอมสูบโลหิตนะครับ ผลักเขาลงในถังและโจมตีขณะที่เขาอ่อนแอ อุปกรณ์แนะนำก็คืออุปกรณ์เสริมกำลังเนาะ โอเคครับ น่าจะไม่ยากเนาะ ค่อนข้างง่ายครับ เอา อะไรเนี่ย คืออะไรอะ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ คืออะไรครับ คือเมื่อกี้พอมันพุ่งชนเนาะ แล้วเราก็เข้าไปโจมตีอ่ะ มันก็ตายเลย ง่ายๆแค่นี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ โอเค ชื่อเสียงในสังเวียนล่าหัวนะครับ สังเวียนล่าหัว ชื่นชมคนใจกล้า ไม่มีอะไรยากชนะการต่อสู้สะสมชื่อเสียงและรับรางวัล จงสู้โดยสวมวิญญาณสัตว์ประหลาด ฉันเคยมีสัตว์ประหลาดอยู่นะ เป็นหมีน่ะ โทบาลูบาลู อะไรวะ อ๋อ เป็นพิมพ์เขียวธรรมดาเอง กระเป๋าอยู่ที่เลเวล25เนอะ ก็พิมพ์เขียวอีกแล้วอะ30ก็เนื้อเน่าเปื่อยเนาะ แล้วก็แจกเป็นลัง โอ้โห ละลายปืนชัวร์ครับ ละลายปืนชัวร์เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเล่นได้กี่รอบเนาะ อ้าวทำไมอะ อ๋อรับรางวัลจากเคซี่ก่อนนะครับ โอเครับ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วทำไงต่อครับ อย่าบอกว่าให้เล่นวันละครั้งนะ อันนี้อ๋อ ใช้เหรียญทองเนาะ อันนี้ ไล่ไปทีระดับนั่นเอง โอเคครับ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห แปลชื่อมาสวยนะกิ่งทองกับใบหยกเฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วอย่างนี้ ไม่ธรรมดาครับ ฮะ ยิงไม่เข้าเหรอคริสติน่ามาสิ ห้าวนักใช่ไหมเอง ฮะ โอ้โห เฮ้ย ตายเลยเหรอ เอาโอเคครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ อ่ะโอเคครับกลับมาแล้ว ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ยตื่นเต้นดีว่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นกับเกมแบบนี้มานานแล้วครับ ใส่เป็นชุดนี้แล้วกันเนาะเศษๆเนี่ย ชอบแบบนี้แหละ มันต้องมีแตกแบบนี้บ้างดีว่า อาก้าลูกซองปืน พกM16 อยู่นี่ ชอบเลยครับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวต้องศึกษาก่อนเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นค่อนข้างชัดเจนอะ อ๋อ มันจะแพ้ทางของ Equalizer แล้วก็สกานะครับ ชุดที่ป้องกันได้ดีก็คือชุดทหาร เดี๋ยวผมกลับไปเอาที่บ้านก่อน แบบนี้ประมาทไม่ได้ครับเมื่อกี้แตกไปแล้วรอบนึง เอาละครับ กลับมาแล้วครับ ชุดยังใช้เป็นเศษนะ แต่ว่าแปลสกามาเพิ่ม กิ่งทองและใบหยกนะครับ ควรจะฆ่าทั้งคู่พร้อมกันด้วยนะ แบบนี้สิสนุก เฮ้ย อ๋อ หลบในป่าได้นะ สกาละ เอ้ย โอ้โห ฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าหลบในป่าก็คือ ไม่ค่อยแรงมากครับ โอ้โห โคตรกินปืน ผู้รอดชีวิต โคตรกินปืนเลย อ๋อ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย ต้องใส่ชุดยางอะนะ แพ้อาก้า แล้วก็ VSS ด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ผู้รอดชีวิตนะ อันนี้ต้องเอาไปเก็บแล้วเนี่ย ผมต้องวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านเลย เยี่ยมว่ะ เฮ้ย ต้องแบบนี้สิวะ คีเฟอร์ คุณอัพไม้ตื่นเต้นแบบนี้สิ อ่ะ โอเคครับ ผมกลับบ้านไปเอาปืนมาเรียบร้อยเนาะ ไอ้พวกนี้ก็คือขายของนั่นเอง ขายของ อันนี้ก็บัฟเหมือนเดิม สะใจดีครับแบบนี้แหละ ต้องแตกบ้างครับ ของแบบนี้ หืม คืออะไรอ่ะ โอ๊ย อย่าบอกว่าเราโดนด้วยนะ อ๋อ โอ้โห ตัวนี้ คีเฟอร์ ผมเพิ่งชมคุณเมื่อกี้เอง ที่แบบ ตื่นเต้นมากๆเลย ไอ้กิ่งทองกับใบหยกทำให้ผมตายได้อะ แล้วทำไมตัวนี้ก็คือ อันนี้ สาวล่าสังหารนะครับ ถนัดการลอบทำร้าย ตัดแขนเธอโดยเร็วจะดีที่สุด ใช้ชุดพรางนะครับ ก็คือชุดพรางอ่ะ จะช่วยป้องกันได้ดีเนาะ โอ้โหผู้รอดชีวิต ผมพลาดว่ะ ผมพลาดไปรอบนึง มันให้เล่นวันละ3รอบอะ เนี่ย1 2 3เหมือนกันเลยกับอันโน้นน่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าตายไม่ตายนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ เสียดายครับแต่ตัวนี้ยากแน่นอนกิ่งทองและใบหยกเนี่ย ฝันร้าย อยากได้อะ คงต้องรอพรุ่งนี้นะเพราะว่าผมไม่มีเหรียญนะ เสียดายจังเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะชื่ออะไรนะ สาวล่าสังหารส่วนจอมละลายเนื้อ กากครับ กากเลยพูดตรงๆเลยมากครับ แล้วก็ได้อะไรเพิ่มไหม แต้มมันก็ไม่ค่อยใช้เยอะนะ เนี่ย ผู้รอดชีวิตเห็นไหม เลเวลต่อไปใช้20หู ออกอีก30หูนะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆมันมีทั้งหมด7วัน7วันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ผมดูก่อน สาวล่าสังหารวันละ50หู ถ้าได้วันละ3รอบก็เท่ากับ150อะ150เอามาใช้กับตรงนี้นะ150ใช้กับตรงนี้ ใช้กับตรงนี้อ๋อ150 7วัน ก็ประมาณ 1,000 กับ50แต้มเนาะ ไม่รู้ว่าจะดันถึงไหมอ่ะเพราะว่าแต่ละเลเวลมันไม่บอกไง ว่าใช้กี่หูไง แต่สนุกครับสนุกจริงๆนะ มันทำให้ผมตื่นเต้นได้วับหนึ่งแล้วจู่ๆความฝันผมก็ ดับสลายไป <laughs> ด้วยอาก้านะ แย่ว่ะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะโอเคกิจกรรมมีแค่นี้แหละ โอ้โหทำให้ตื่นเต้น นึกว่ามีสตอรี่มีเนื้อเรื่องอะไรอ่ะ นี่มีแค่นี้เอง7วัน แล้วก็เป็นบังเกอร์อัลฟาผสมพันธุ์สุนัขวันที่8เสบียงวันที่9แล้วก็บังเกอร์บราโว มันก็ วันที่10ใช่ไหม วันนี้วันที่5อีก5วันก็ไม่รู้ว่าแสวงโชคลาภจะมาเสริมด้วยไหม ถ้าเสริมด้วยก็ได้แน่นอนครับตู้ slot machine พัง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะรีบอัพคลิปนี้เลยแล้วกันหมดความตื่นเต้นแล้วคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ